Natthew ค่ะ
อ้าว เชิญเลยคร
สวัสดี
อ่ะอยู่
ับ
ครับ
ไหนอยู่ไหนสวัสดีค่ะ
เลยครับสวัสดีครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
เชิญเลย
นะจ๊ะ
ผม
ครับ
เดี๋ยวเราให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการแบบนักศึกษาหน่อยได้ไหม
ยังไงครับ
แบบว่ามีรหัสอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อืมใช่แล้วครับ
อ๋อ รหัสเดี๋ยวบอกไปแล้วจะไปตีเป็นหวยกันหรือเปล่า
ว้าย
อุ้ย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าการพนันเขาไม่เล่นครับแน่นอนนะฮะทุกคนหยิบขึ้นมาจดกันใหญ่เลย
อ๋อครับผม <laughs> เอาเป็นว่าสวัสดีครับผม Natthew ไผ่งามนะครับ ถ้าพูดถึงรหัสเขาเรียกกันเป็นแค่2ตัวแรกแล้วกัน
ได้
ครับผม
ถึงแม้ว่าพูดออกไปแล้วจะดูแก่มากก็เถอะ
จริงเหรอ
รหัส 50
50นะคะตอน
ใช่
ครับ
นี้
คือจริงๆตอนนี้ไปไกลแล้ว
50เนี่ย อ๋อเหรอ
<laughs> แต่ว่าเวลาอาจารย์ถามก็ยังเอออะไรนะน้องนัทรหัสเท่าไหร่นะบอก 50
อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าไม่ใช่การใบ้หรืออย่างใด
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
<laughs> ครับผม
ตอนนี้ก็รหัส50อย่างที่ได้บอกไป
ครับ
ปีอะไรคะ
ครับ
6หมายถึงรุ่น
รุ่น
667 ครับ KU 67 ใช่
67 KU 67
คณะอะไรครับ
คณะบริหารธุรกิจครับ
บริหารธุรกิจนะครับ
ใช่ครับ
แหมก็บอกว่าได้เข้ามาเป็นนักศึกษาในรั้วของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็อยากให้เล่าถึงความภูมิใจนะครับในการเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ถ้าพูดถึงความภูมิใจอะครับคงเป็นคือผมพอเราได้เป็นนิสิตเนี่ยเราเรียนหนังสือแล้วก็ผมทำงานไปด้วยอาจจะแตกต่างจากเพื่อนหลายๆคนตอนนั้นที่เรียนอย่างเดียวเนี่ยครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมภูมิใจคือด้วยสภาพแวดล้อมและสิ่งที่เราเจอในมหาลัยอะครับมันสามารถหยิบมาทำให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่เป็นบุคลากรที่สามารถทำงานได้จริง
ค่ะ
แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เราภูมิใจมากก็คือ ถ้าเกิดคนอื่นมองเข้ามาที่มหาลัยเกษตรเนี่ยจะเห็นว่ามีบุคลากรที่แบบชั้นนำของประเทศอยู่เยอะมากนะครับ
ใช
ที่ตอนนี้แบบมีชื่อเสียง
่
แล้วก็สร้างผลงานต่างๆให้ประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ
เราก็ในฐานะที่เป็นนิสิตก็รู้สึกภาคภูมิใจครับ
ค่ะเพราะอะไรถึงเลือกที่จะเข้าเรียนต่อในระดับชั้นมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คะ
ครับผม
สาเหตุเนี่ยคือต้องบอกว่าตอนผมเรียนอยู่ในระดับที่เป็นประถมมัธยมอะไรเงี้ยครับก็เป็นเด็กอยู่เรียนอยู่ที่สาธิตเกษตรครับ
อ๋อเหรอ
ก็อยู่ในนั้นมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ คือเรียกว่าเติบโตในนั้นเลยผูกพันในนั้นเลย
มีความผูกพัน
ใช่ครับผูกพันอยู่ในนั้นแล้วก็เรารู้สึกว่าที่นี่เนี่ยคือตอนนั้นอยากเข้าบริหารธุรกิจใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าบริหารธุรกิจที่เนี่ยก็มีชื่อเสียงอ่ะคือคนก็พูดเยอะว่าถ้าอยากจะเข้าบริหารธุรกิจเนี่ยเกษตรเนี่ยเป็นหนึ่งในช้อยที่เด็กๆจะเลือก
ครับผม
เราก็รู้สึกว่าในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ <laughs> เพราะว่าเราเห็นมาตั้งแต่เด็ก
อยู่ในนั้นมาตั้งแบบว่าเด็กๆเลย
ใช่ผมไม่ต้องหาสายรถเมล์ใหม่ในการ
เหมือนโตขึ้นมาใน
เรียก
เดินทาง
นั้น
ว่าเป็น generation แรกๆครับผม
ใช่ครับผมก็แบบ ก็เลยแบบตัดสินใจเลือกแล้วก็พอติดเข้ามาก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็หลังจากที่ได้เรียนแล้วเราก็รู้สึกยิ่งประทับใจยิ่งเจอเพื่อนยิ่งร่วมกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยยิ่งรู้สึกแบบที่นี่มันครบดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมโอ้โหก็ต้องบอกว่าอยู่
ดีแบบนี้
ครับ
มานานขนาดนี้นะฮะแล้วก็อยู่ผูกพันกันมานานก็ต้องมีความประทับใจแน่นอนนะครับมีเหตุการณ์อะไรที่ประทับใจแล้วแบบว่า
ครับ
เป็นที่ประทับใจมากอยู่ในหัวใจเลยกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้างครับ
ครับผมก็ถ้าจะบอกก็คือชีวิตมหาลัยเต็มๆของผมเนี่ยอยู่แค่ปีหนึ่งเองเพราะว่า
ค่ะ
ครับผม
ตอนปีสองเนี่ยประกวด AF ติดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอติดปุ๊บมันก็ต้อง
เราก็เลยทำงาน
พอติดปุ๊บก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับเห็นไหมฮะ
<laughs> ก็เลยต้องมาออกงานทุกวันเลยนะฮะ
ครับผม
ก็ พอเราติดแล้วเนี่ยเราก็เลยมีเวลาในมหาวิทยาลัยและเพื่อนๆน้อยลงแต่ว่าถ้าถามถึงช่วงปีหนึ่งเนี่ยโอ้โหแบบมันเป็นอะไรที่มันมากครับคืออยู่กับเพื่อนแล้วก็
มันเนาะ
รุ่นพี่ใช่ไหมครับแล้วก็ทั้งงานรับน้องอะไรต่างๆครับคือผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เจอรับน้องมหาโหดคือทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
อื
อยู่ในกรอบที่ถูกต้องนะครับ
ม มีรุ่นพี่ที่น่ารัก
ไม่เจอพี่วากอย่างนี้บ้างเหรอครับ
ก็มีอบรมแต่ว่าไม่มีแบบว่าเล่น
มีอบรม ไม่โหดไม่โหด
ไม่มีโหดร้ายเหนือ
อะไรที่แบบใช่ใช่
ไม่มีแบบลุกขึ้นเฮ้ยวิดพื้นวิดพื้น
พิสดาร
ไม่มีไม่มีครับผมแล้วก็ทำให้เราสนุกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่ผมประทับใจมากเกิดขึ้นณปัจจุบันเลย
ไม่มีนะฮะ
คืออะไรคะ
คือว่าตอนนี้เนี่ยผมเรียนอยู่ถึงแม้จะทำงานด้วยเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเป็นเทอมสุดท้ายของผมแล้วก็ผมต้องเรียนวิชาหนึ่งคือวิชาแคลคูลัสให้ผ่าน
อืม
ครับ
ครับผม
และทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมประทับใจคือว่าผมมีเวลาไปเรียนหนังสือน้อยมากเพราะว่าเราต้องทำงานด้วย
ออกงานค่ะ
ใช่ครับแต่ว่ามีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งชื่ออาจารย์มาริสาไมยะซึ่งอาจารย์เนี่ย บอกผมเลยว่าน้องนัททิวถ้ามีเวลา
ครับ
มาหาอาจารย์ที่ห้องเนี่ยอาจารย์ติวให้อาจารย์ติวให้แบบสอนให้เลยอะครับทุกเรื่องที่ผมไม่เข้าใจแล้วก็ทุกเรื่องที่น่าจะรู้เพื่อนำไปสอบอาจารย์ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรแต่มาทำให้เรารู้สึกว่าโอ้อาจารย์ที่มหาลัยเกษตรแบบอาจารย์คนนี้แบบเจ๋งมากเลยคือ
น่าประทับใจ
อืม
ใช่ผม
เนาะ
ทุ่มเทครับทุ่มเท
เลยประทับใจมากใช่ครับทุกวันนี้ก็สัปดาห์ที่แล้วที่สัปดาห์นี้
ครับ
ที่ผ่านมาผมไปเรียนทุกวันเลยครับ
ครับ
ครับผมนะฮะต้องบอกว่าเพราะอาจารย์เลยนะครับทำให้ Natthew ไปเรียนได้ทุกวัน
ใช่ครับ <laughs> เพราะอาจารย์เลย ใช่ครับใช่ครับ
ครับวันนี้อาจารย์มาถือป้ายไฟหรือเปล่าครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่ใช่ละ
ผมกำลังมองหาอยู่เผื่ออาจารย์ได้ปุ๊บพอ
นะคะ
Natthew ไปเรียนปุ๊บอาจารย์หันมาเป็นแฟนคลับเลยทีเดียว
อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะในฐานะที่ต้องทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยแบบนี้เนี่ยนะคะน้องนัทมีการนำเอาสิ่งที่ได้เรียนตั้งแต่ในช่วงปีหนึ่งหรือว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยมาปรับใช้ในการทำงานด้วยบ้างไหม
ครับ อ๋อ ก็คือถ้าจะพูดถึงการปรับใช้ในชีวิตทำงานจริงๆเนี่ยมันจะมีนิสัยหนึ่งเป็นนิสัยของเด็กเกษตรเนี่ยคือคนจะพูดถึงเลยก็คือว่าเด็กเกษตรเนี่ยเป็นพวกสู้งานนะ
ครับผม ครับ
สู้งาน
สู้งาน
เป็นพวกสู้เว้ยอ่ะสู
ส
สู้เว้ย้
ู้
ตาย
งานคือทนใช่ไหมฮะ
ทนครับอึดนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเป็นระบบ
อึดถึก
ครับผม
ใช่เพราะว่าในมหาวิทยาลัยเราจะมีการแบบมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับแล้วก็การทำงานเป็นระบบแล้วก็การที่เราเป็นคนที่สู้งานเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่า
ค่ะ
อืม
งานที่เราทำเนี่ยแน่นอนต้องมีระบบแล้วก็เราต้องเป็นคนสู้งานแล้วก็จนทุกวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าการที่เราเป็นนิสิตที่เกษตรนะครับทำให้ผู้คนรอบข้างชื่นชม
ครับ
ว่าแบบอ๋อที่เนี่ยปลูกฝังเรามาให้ Natthew เป็นคนที่ทำงานเป็นระบบนะอะไรเงี้ย
เป็นระบบระเบียบ
ใช่ครับแล้วก็นี่ผมไปทำงานที่ประเทศเกาหลีมาใช่ไหมครับก็ที่นู่นเนี่ยเขาก็แบบว่าคือเห่ออะว่าแบบคือหนึ่งในกระแสที่ทำให้ผมเนี่ยมีกระแสที่แรงมากที่เกาหลีด้วยคือเรียนที่มอเกษตรเพราะเขารู้ว่ามอเกษตรเป็นมหาลัยชั้นนำที่ประเทศไทย
ครับ อืม ครับ โอ้เป็นมหาลัยในฝันของชาวเกาหลีเหรอเนี่ย
อ๋อในที่ไทยครับที่ไทยคือดังเพราะว่าคนเกาหลีชอบคนที่มีการ
<laughs> ที่ไทยอ๋อครับผม
มีการศึกษาใช
ศึกษาสูง
ครับผม
ใช่ครั่บเขาแบบอู้ Natthew มาจากมหาลัยชั้นนำเลยนะอะไรอย่าง
อ๋อ
อื
เงี้ยครับก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจ
ม ครับเดี๋ยวได้เป็นหนึ่งใน200มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกแน่เลยครับ
ใช่แล้ว
ครับผม
นะฮะ
นะคะเร็วๆนี้เลย
เอาละครับแต่ก็บอกนะครับ Natthew ก็บอกว่าอยู่มานานแล้วนะฮะก็เป็นรุ่นพี่แล้วนะครับอยากจะให้ฝาก
ครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นทวดแล้วครับ
<laughs> อยากจะให้คุณทวดนะครับฝากอะไรถึงนิสิตรุ่นหลาน
คือ ครับผม
<laughs> รุ่นน้องนะครับรุ่นน้อง
รุ่นเหลนนะฮะ
ต้องบอกดีกว่าว่าอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆนะคะที่
บ้างครับ ใช่ครับ
อยู่ในชั้นระดับมัธยมปลายแล้วก็กำลังอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืม ใช่ครับ
ถ้ามีอะไรอยากจะฝากนะครับคือแน่นอนเลยสำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยน้องๆต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไร
ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตเราอยากทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสิ่งที่น้องสนใจเนี่ยตรงกับที่คณะต่างๆที่มอเกษตรมีเนี่ยพี่บอกได้เลยว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากที่น้องจะมาลงเรียนที่นี่นะครับผมเพราะว่าที่นี่เนี่ยให้อะไรหลายๆอย่างนอกจากความรู้ที่น้องอยากจะรู้แต่ว่าสังคมและทุกๆอย่างเนี่ยจะหล่อหลอมให้น้องเป็นคนที่มี
อืม
ประสิทธิภาพอะครับในการทำงานต่อไปในอนาคตอย่างแบบตัวพี่หรือว่าเพื่อนพี่หลายๆคนตอนนี้รุ่นพี่หลายๆคนตอนนี้พี่ก็เห็นว่าทุกคนก็แบบไปได้ดีกันทุกคนนะครับคือ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ทำงานในตำแหน่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นแล้วเป็นว่าฝากน้องๆไว้แล้วกันว่าถ้าเกิดอยากที่จะเข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยตัดสินใจเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยดีจริงๆแล้วก็สามารถหล่อหลอมให้น้องเป็นคนที่ดีของประเทศไทยได้อย่างแน่นอน
ครับผม ต้องบอกว่ามีระบบและทนต้องมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ใช่ จะไม่มีงองแงงองแงงงานเยอะงานอะไรเงี้ยงานเยอะดีชอบ
นี่ เป็นการการันตีจากปากนิสิตปัจจุบันเลย
ใช่ครับ
ครับผม
นะคะอ่ะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากผลงานแล้วกันค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรให้พวกเราได้ติดตามกันบ้าง
ใช่แล้วครับ
ครับผมก็นอกจากผลงานด้านการเรียนที่เราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผม <laughs> ก็นี่เทอมสุดท้ายแล้วฝากไว้ก่อนเรื่องเรียนนะครับ
จะจบแล้วจะจบแล้ว
ครับผม
ใช่จะจบแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากจะไปงานรับปริญญาก็
ครับ
ไปได้
เรียนเชิญล่วงหน้าเลย
ใช่แต่ว่าไม่ต้อง
อย่าลืมนำป้ายไฟไปด้วยนะฮะเอาไปให้ครบทุกตัวอักษรนะครับ
ให้ครบเฮ้ยแต่ผมขอนอกเรื่องนิดนึง
ได้
งานรับปริญญานี่ผมเป็นห่วงอยู่เรื่องหนึ่ง
ทำไมคะ
ครับผม
น้องเขาจะมาบูมใช่ไหมเขา
ใช่ครับ
ใช่
จะมาล้อมรอบบูมแล้วเราต้องใส่
เตรียมตังค์ไว้เยอะไหมฮะ
กลัวไม่พออย่างนี้
ทำยังไงดีเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยว
นี
แม่ย
่ห่วง
กเตรี
นี่ห่วงออกไมค์เลยด้วยนะเนี่ย
ยมเศษไว้ให้นะ
ห่วงออกใหม่เครียดทุกวันนี้เครียด
ห่วงออกไมค์เครียด
เครียดมาก
คือกลัวว่าถ้าไปพูดกันเองเดี๋ยวแฟนคลับจะไม่รู้
ใช่
ตอนนี้แฟนคลับเป็นที่รู้ทั่วกันทราบนะฮะ
คือผมต้องบอกว่าตอนผมอยู่ปีหนึ่งผมเคยไปบูมรุ่นพี่มาแล้ว
เป็นไง
ทุกครั้งที่ได้แบงค์20จะโกรธมาก
ขอเป็นแบงค์แดงๆ
ใช่ แล้วพอถึงคราวตัวเองเนี่ย เฮ้ย
มันไม่ได้นะ
มัน20มันก็โอเคปะ
เริ่มเครียด
เฮ้ยมันไม่ได้นะเพราะว่าขนาดตอนเรา
อ๋อมันไม่ได้ใช่ปะ
เขาอาจจะอยากได้เป็นเงินวอนหรือเปล่าไปเกาหลี
ยังแบบไม่ค่อย happy เลยอ่ะ
อ๋อ
มา
โอเค1,000 วอนแล้วกันประมาณ30 บาท
นี่ผมหาทางออกให้เลยนะเนี่ย
โอเคเอาล่ะกลับเข้ามาที่ผลงานดีกว่า
โอเค
ครับผม
นอกเรื่องไปเยอะเอาเป็นว่าก็มางานรับปริญญาได้นะครับแล้วก็ส่วนผลงานในวงการตอนนี้เนี่ยก็มีซิงเกิลเพลง She's Bad ซึ่งเป็นเพลงที่ผมไปเดบิวต์มาที่ประเทศเกาหลีนะครับ
ครับ ว้า
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยก็รอ
ว
ว้าว
ติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้ากลับไปเกาหลีอีกทีนึงรับรองว่ามีซิงเกิลที่2ตามมายังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาตอนนี้นะครับอยากจะติดตามผลงานผมเนี่ยก็ผมอัปเดตด้วยตนเองใน Twitter ด้วยนะครับก็ไปกด
ติดตามกันได้
follow ได้ที่ @natthew นะครับ nat_thew ครับผม
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่า จำไม่ได้นะคะถามแฟนคลับได้ค่ะ
ใช่ครับแฟนคลับ
คนไหนก็ได้นะคะ
ไม่มีใครลืมครับเพราะถ้าใครลืมเนี่ยนะฮะจะทวนถอดออกจากการเป็นแฟนคลับทันที
จะโดนแบนนะครับ
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับ
ครับผม
ครับ
คุณนัททิวด้วยนะคะเดี๋ยวให้คุณคีมอบเลยแล้วกันค่ะ
ครับผมนะฮะ
นี่เป็นของที่ระลึกนะคะจากทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับ
จะบอกว่า น้องนัททิว หล่อขึ้นเยอะมากเลยนะคะเคย
ครับผม
ขอบคุณครับ
เจอตอนประกวดนะคะตอนนี้กลายเป็นหนุ่มเกาหลีไปแล้วอะ
ใช่ครับ
ไม่ขนาดนั้น
หล่อมากเลยวันนี้
เขาบอกว่าแปลว่ากิมจิทำให้คนเปลี่ยนไปนะฮะเดี๋ยวกลับบ้านครับจะไม่กินแล้วนะครับข้าวผงข้าวผัดนะฮะจะกลับบ้านจะบอกแม่ซื้อกิมจิอย่าง
ทานกิมจินะฮะ
ไหนๆวันนี้นะคะน้อง
เดียวเลย
ครับ
นัททิวก็มาอยู่ภายในงาน Open House ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันแล้วนะคะจะไม่เปิดมินิคอนเสิร์ตก็กระไรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดมินิคอนเสิร์ตนะคะให้ยกเวทีให้กับน้องนัทเลยแล้วกัน
ครับผม โอเคครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องนัทด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มอบเวทีให้เลยค่ะ
ครับผม